You will never walk alone ศูนย์วิจัยหมื่นล้านบาทที่เมืองลิเวอร์พูลประกาศรองรับตำแหน่งนักวิจัยกว่า 60 ตำแหน่งที่เพื่อที่จะไปร่วมทัพหงส์แดงขออภัยครับฝรั่งเศสเริ่มที่การสร้างคนไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ดังนั้นทั้งสองกรณีที่ปรากฏขึ้นกับระดับนโยบายในเมืองไทย ไอทีควอนตัมปี 2564 เป็นอีกหนึ่งก้าวครับที่เมืองไทยเดินถอยหลัง
ศึกษาประวัติศาสตร์เพื่ออนาคตที่ผิดพลาดน้อยลง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาคที่ 2 นะครับสำหรับสรุปข่าว ไอทีควอนตัมประจำปี 2564 ว่ากันด้วยเรื่อง Forecast Policy and Investment หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ 2 ครับจาก 7 หัวข้อสรุปข่าวประจำปีข้อนี้โดยหลักๆก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยากรณ์เทคโนโลยีเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับว่ากันด้วยเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องและการลงทุนทั่วโลกทั้งหมดนี้ทั้ง 3 หัวข้อหลักนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับภาพรวมภาพใหญ่ในระดับประเทศนะครับหรือหน่วยงานใหญ่ๆส่วนการลงทุนของสตาร์ทอัพการระดมทุนบริษัทรายย่อยนะครับจะอยู่ในหัวข้อด้านในที่เกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของควอนตัมคอมพิวเตอร์บริษัทเกิดใหม่ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ 6 นะครับวิชาการการคำนวณมาว่ากันได้ส่วนแรกการพยากรณ์เทคโนโลยีการพยากรณ์ที่ดีเนี่ยก็คือการให้ข้อมูลจริงจนสามารถเห็นแนวโน้มอนาคตแต่ไม่ใช่การเดาสุ่มหรือการให้ทัศนคติส่วนตัวแบบฟันธงแบบนั้นเนี่ยมีพลาดและก็ดับไปหมดแล้วนะครับใครฟันธงในวงการ ไอทีควอนตัมเนี่ยก็จะไม่ต่างจากกรณีของหมอดูแน่นอนเช่นเดียวกันครับสำนักที่ Q-Thai forum เคยใช้ ข้อมูลในการดูการพยากรณ์เทคโนโลยีนะครับเป็นสำนักที่โด่งดังมากคือ MIT Technology Review นะครับในปี 2020 ปรากฏว่าสำนักนี้ได้ทำการฟันธงเข้าเสียแล้วเนื่องจากว่าเป็นการฟันธงที่ไม่ต่างจากหมอดูสำนักนี้จึงหายไปนะครับ 2021 ไม่ปรากฏขึ้นมาแล้วสำนักนี้เคยบอกว่า 2020 เนี่ย1ใน 10 เทคโนโลยีที่เขาคาดการณ์เนี่ยเป็น breakthrough เลยนะก็คือ unhackable quantum internet ซึ่งเจ้า quantum internet เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรและวิทยาการดังนั้นในที่สุดสำนักนี้จึงกลายเป็นสำนักที่ฟันธงและก็หายไปสำหรับปี 2021 นี้จึงเหลือเพียงแค่ 2 แหล่งของการพยากรณ์เทคโนโลยีที่ Q-Thai forum ไปหยิบยกมาและนำเสนอเป็นสรุปข่าวนั่นก็คือสำนักแรกนี้นะครับเป็นสำนักที่ใช้ข้อมูลมาเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2017 แล้วนั่นก็คือ Hype Cycle ของ Gartner Gartner จะมีแหล่งข้อมูลมีฐานข้อมูลเชิงอุตสาหกรรมอยู่มากมายและเขาจะสรุปมาเป็นกราฟที่เรียกว่า Hype Cycle ประวัติทบทวนก็ได้นะครับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีสรุปสะสมมาโดยตลอดนะครับ Hype Cycle ของ Gartner ได้พยากรณ์เอาไว้แล้วว่า Quantum Computing ไต่เขาความคาดหวังสูงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ตอนปี 2017 ปรากฏตัวเป็น Emerging Technology เทคโนโลยีที่น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 2017 มาสู่ 2018 ก็ขยับตัวสูงขึ้นกับความคาดหวังไต่เขาขึ้นไป จนกระทั่งปี 2019 เนี่ยเกือบถึงยอดได้แล้วก็ย้ายไปอยู่ในมุมของ Artificial Intelligence หรือกลุ่มเทคโนโลยี AI มาถึงปี 2020 ไปสูงสุดแล้วครับบนเขาความคาดหวังแต่ไปอยู่ในโครงสร้างของงานทางด้านการคำนวณอยู่ในหมวดใหม่แล้วนะครับพอมาถึงปี 2021 หาไม่เจอครับไม่ทราบหายไปไหนเหมือนกันแต่ในที่สุดแล้วก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับถูกย้ายไปอยู่ในหมวดใหม่หมวดหนึ่งนั่นก็คือ Quantum Machine Learning กับ Emerging Technology ทั้งหมดนี้ก็เห็นว่า Gartner พยากรณ์ว่า Quantum Computing หรือ Quantum Machine Learning เนี่ยมาแน่แต่ยังอยู่ในช่วงของการไต่เขาความคาดหวังยังไม่ใช่ Plateau of Productivity กลายเป็นสินค้าขายแล้วมีการใช้งานแล้วสำหรับปี 2021 นี้ชัดเจนว่าควอนตัมก็ยังไต่เขาอยู่แต่ทั้ง 4-5 ปีที่ผ่านมาชัดเจนนะครับว่า 1 ในสาขา IT ควอนตัมด้านการสื่อสารหรือ Quantum cryptography ไม่เคยปรากฏอยู่บน Hype Cycle ของ Gartner เลยยืนยันหนักแน่นชัดเจนว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรการศึกษาและการสร้างวิทยาการเพื่ออนาคตยังมีอีกหนึ่งสำนักครับที่ Q-Thai forum ขอแนะนำครับสำนักนี้ครับเป็นการพยากรณ์ร่วมกันระหว่าง Goldman Sachs ร่วมกับบริษัท IBM ทุกปี IBM ก็จะให้ roadmap หรือว่าให้ความก้าวหน้าออกมาว่าการคำนวณเชิงควอนตัมของ IBM นั้นไปได้ถึงกี่คิวบิตแล้ว error น้อยครับหรือว่าถูกต้องใกล้เคียงกับที่เขาแจ้งก่อนล่วงหน้ามาโดยตลอดดังนั้นจึงเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ในปี 2021 IBM กับ Goldman Sachs เนี่ยคำนวณออกมาแล้วเห็นภาพแล้วว่ากรณีของควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้จริงๆจนไปถึงการสร้างโมเดลของการทำแบบจำลองแบบมอนติคาร์โลนี่คือการทำ simulation แบบนั้นนะครับนั่นก็เปรียบเทียบว่าเครื่องคำนวณจะสามารถใช้งานจริงโดยทั่วไปได้แล้วไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยจะต้องใช้จำนวนคิวบิตถึง 7,500 คิวบิตนี่คือการพยากรณ์ครับพยากรณ์ไม่ได้หมายถึงการฟันธงแต่ให้ข้อมูลภาพรวมออกมาสองสำนักนี้ครับที่ Q-Thai forum ขอแนะนำ ขยับมาถึงหัวข้อย่อยด้านนโยบายและ policy ของหน่วยงานและประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนะครับว่า IT Quantum ปี 64 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนโยบายควอนตัมส่วนใหญ่จะเน้นที่การสร้างคนก่อนเร็วแรงแข่งขันเตรียมพร้อมสู่อนาคตก็ต้องสร้างคนกันก่อนไปดูแห่งแรกครับที่ประเทศฝรั่งเศสจากข่าวนี้ 1.8 พันล้านยูโรให้ควอนตัมที่ฝรั่งเศสเป็นอันว่าอันดับ 3 ที่ตามหลังสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนในการลงทุนงบประมาณที่สูงมากๆนะเป็นอาจจะกลายเป็นฝรั่งเศสก็ได้คงจะต้องมีการจัดอันดับกันใหม่นะครับเนื่องจากว่าปี 2020 ที่ผ่านมาอินเดียเพิ่งจะประกาศไปว่างบประมาณที่เขาจะลงไปกับงานทางด้านเทคโนโลยีควอนตัมนั้นจะใกล้เคียงกับของประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามครับหลังจากปี 2021 นี้คงต้องมีการ benchmark กันใหม่แล้วครับว่า 1-2 ยังเป็นของสหรัฐอเมริกาและจีนอันดับที่ 3 นั้นเป็นของประเทศใดกันแน่จากข่าวนี้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ให้ข่าวออกมาว่ามีแผนการที่จะจ่ายเงินถึง 1.8 พันล้านยูโรนะครับโดยที่ 1.05 พันล้านยูโรเนี่ยมาจากรัฐบาลฝรั่งเศส และอีก 200 ล้านยูโรเนี่ยมาจาก EU ส่วนที่เหลือนะครับอีก 550 ล้านยูโรนั้นก็จะมาจากภาคเอกชนที่ร่วมมือกันกับรัฐบาลในการสร้างงานทางด้านที่เกี่ยวข้องกับควอนตัมเทคโนโลยีนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นที่เน้นหนักลงไปในตัวเลขย่อยใน 1.8 พันล้านยูโรนี้ 800 ล้านยูโรจะจ่ายไปที่งานทางด้านควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับขยายความขึ้นมานะครับจะให้เห็นชัดๆก็คือว่างบประมาณเหล่านี้จะจ่ายไปให้กับการให้ทุนเพื่อทำงานวิจัยหลังปริญญาเอก เน้นไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ Postdoctoral Contract กับงานทางด้านควอนตัมเซนเซอร์ 250 ล้านยูโร งานทางด้านคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านความสามารถเชิงควอนตัมที่เรียกว่า Post Quantum cryptography คณิตศาสตร์ล้วนนะครับ 150 ล้านยูโร แล้วก็เป็นตัวเลขอันดับที่ 2 ครับ 320 ล้านยูโรนี้จะจ่ายไปที่การสื่อสารเชิงควอนตัมครับ Quantum Communication สังเกตแล้วครับ มีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยว่าที่ฝรั่งเศสจะไม่ใช้คำว่า Quantum cryptography นะครับ ไม่มีคำคำนี้อยู่นะครับ ใช้ Quantum Communication 320 ล้านยูโรที่จ่ายไปทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะได้มาซึ่งอะไรบ้างครับ จุดหมายปลายทางทั้งหมดเสนอมีจุดเด่นอยู่ในสี่เหลี่ยมนี้นะก็คือในที่สุดแล้วจะได้วิทยานิพนธ์ในระดับหลักร้อย มีงานวิจัยหลังปริญญาเอกถึง 50 ชิ้น จนถึงสามารถสร้าง 10 สุดยอดนักวิจัยได้ในแต่ละปี แค่นี้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหมครับสำหรับแผนการลงทุน 1.8 พันล้านยูโรหลายหมื่นล้านบาทที่ประเทศฝรั่งเศสจะลงไปนั้นมีคำที่เน้นหนักก็คือการสร้างบุคลากร ฝรั่งเศสเขาลงเป็นหมื่นล้านบาทเข็นสุดยอดนักวิจัย 10 คนต่อปี ทั้งหมดเริ่มที่การสร้างคนไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ มิวนิก Quantum Valley ว้าว ขยับจากประเทศฝรั่งเศสมาที่เยอรมนีครับ ไปที่แคว้นบาวาเรียเมืองมิวนิกนะครับ Quantum Valley ที่เมืองมิวนิกนี้มีความพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มิวนิกมีศูนย์วิจัยทางด้านเทคโนโลยีควอนตัมเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยหลายแห่งและในที่สุดแล้วเขากำลังรวมตัวกันเป็นมิวนิก Quantum Valley รัฐบาลกลางจะมาลงร่วมด้วยนะครับแคว้นบาวาเรียเนี่ยจะเตรียมงบประมาณถึง 300 ล้านยูโรในช่วงเวลา 10 ปีในการสร้างศูนย์วิจัยแห่งนี้นะครับและจำนวน 120 ล้านยูโรนี้จะจ่ายในช่วงปี 2021 และ 2022 ขณะเดียวกันมิวนิก Quantum Valley ก็จะเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะตั้งเรื่องของงบประมาณจากรัฐบาลกลางให้มาสนับสนุน Quantum Valley แห่งนี้ด้วยงบประมาณที่สูงถึง 2,000 ล้านยูโรทีเดียว แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยคล้ายคลึงกับของประเทศฝรั่งเศสก็คือว่าเขามีเป้าอยู่ 3 เป้าหลักๆที่ชัดเจนก็คือ 1 เพื่องานวิจัยและพัฒนา 2 เพื่อการศึกษาและ 3 เพื่อการฝึกอบรม 2 ประเทศแล้วนะครับข้ามแอตแลนติกไปที่สหรัฐอเมริกากันครับ หลังจากที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์หมดวาระไปรัฐบาลของประธานาธิบดีไบเดนมาสานต่องบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนเทคโนโลยีควอนตัมก็ยังต่อเนื่องนะครับ 180 พันล้านหรือกว่า 5 ล้านล้านบาทนี้จะรวมเอา Quantum computing เข้าไปด้วย เมื่อแยกย่อยลงไปในรายละเอียดตัวเลขสูงมากๆนะครับ 40,000 ล้านเหรียญจะใช้ไปเพื่อการอัปเกรดหรือพัฒนาห้องปฏิบัติการที่มีอยู่ทั่วประเทศ โดยเน้นหนักไปที่เรื่องของซูเปอร์คอมพิวเตอร์1ละ 2 พัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์ละและ 3 ว่ากันด้วยเรื่องชิปเทคโนโลยีที่พัฒนาชิปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย เมื่อเทียบเคียงกันแล้วนะครับ ถ้าลองหาร 3 สาขาใหญ่ที่พูดถึงมานั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้าน ขนาด 10,000 ล้านในโดยประมาณนะครับ ลงไปที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ซึ่งเท่ากับว่าจะมีอัตราส่วนถึง 10 เท่าของประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนีเลยนะครับ โดยประมาณสหรัฐอเมริกาจะใช้งบประมาณสูงกว่าขนาดนั้นสำหรับงาน quantum computing เช่นเดียวกันครับสังเกตไม่ว่าจะที่เยอรมนีฝรั่งเศสหรือสหรัฐอเมริกาล่าสุดไม่มีคำพูดที่เกี่ยวข้องกับ quantum cryptography เลย ย้ำอีกประเทศ สร้างคนสร้างงานควอนตัมรองรับที่อัลเบอร์ตาคราวนี้มาจากประเทศแคนาดากับการลงทุนเพื่อที่จะสร้างตำแหน่งงานอีก 1,000 ตำแหน่งเพื่องานทางด้านของเทคโนโลยีควอนตัมนะครับ โดยที่จะเกิดขึ้นในเมืองแห่งควอนตัมมันเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านควอนตัม คราวนี้จะเห็นได้ว่าเขาลงทุนเพื่อการสร้างคนอีกแล้วครับ และการสร้างคนนั้นก็จะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต This is the start of something big นโยบายเหล่านี้นี่น่าสรรเสริญและน่ายินดีด้วยนะครับ คราวนี้ข้ามจากทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ข้ามแอตแลนติกกลับมาที่ทวีปยุโรปเกาะอังกฤษครับ You will never walk alone มาแล้วครับที่เมืองลิเวอร์พูลศูนย์วิจัยหมื่นล้านบาทเพื่องานทางด้าน AI และปัญญาประดิษฐ์กับงานการคำนวณเชิงควอนตัมนะครับได้ฤกษ์ประกาศรองรับตำแหน่งนักวิจัยกว่า 60 ตำแหน่งพร้อมกับนักศึกษาที่เพื่อที่จะไปร่วมทัพหงส์แดงขออภัยครับเพื่อที่จะไปอยู่ทำงานอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับอาจไปดูฟุตบอลที่ทีมหงส์แดงด้วยก็ได้ โดยศูนย์วิจัยแห่งนี้นะครับเป็นการลงขันกันของภาครัฐและบริษัท IBM รัฐบาลอังกฤษผ่านไปทาง UK Research and Innovation หรือ UKRI ตกลงที่จะจ่ายงบประมาณถึง 172 ล้านปอนด์หรือประมาณ 7,500 ล้านบาทนะครับในช่วงเวลา 5 ปี เมื่อรวมกับของทางด้าน IBM อีก 38 ล้านปอนด์ซึ่งเป็น in kind อันหมายถึงไม่ใช่เงินสดนะครับแต่เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ IBM จะร่วมอยู่ในศูนย์วิจัยแห่งนี้ด้วยนะครับรวมแล้วทั้งหมด 210 ล้านปอนด์ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างงาน หลังจากที่อังกฤษออกจาก EU หรือว่า Brexit ประเทศนี้ก็จ่ายหนักๆมาหลายปีติดนะครับถ้าสังเกตดูเขาก็จะเริ่มต้นจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและการสร้างคนแบบนี้มาในทุกๆรอบ หลังจากประกาศการลงทุนไปแล้วก็จะมีประกาศที่ตามมาอย่างแน่นอนนั่นก็คือประกาศรับนักศึกษาและนักวิจัยจากต่างชาติเพื่อไปทำงานที่เกาะอังกฤษ ได้เวลาแล้วครับหลังจากดูสรุปข่าวทางด้านนโยบายและการลงทุนของต่างประเทศได้เวลาที่ย้อนกลับมาดูตัวเราเองครับแม้เดินช้าแต่ไม่ควรถอยหลังแต่ปรากฏว่าปี 2564 นี้มีข่าวปรากฏขึ้น 2 ข่าวมาทบทวนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งได้นำเสนอไปแล้วในสรุปข่าวสุดยอดข่าว ไอทีควอนตัมของเมืองไทย นั่นก็คือกรณีที่หน่วยงานทางด้านของนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำเสนอข้อมูลเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 หนึ่งในนั้นระบุว่าการสื่อสารเชิงควอนตัมนั้นนำไปใช้กับกรณีของธุรกรรมการเงินการธนาคารครับโดยอ้างอิงมาจาก Roadmap หรือแผนที่นำทางเป็นข้อมูลเชิงจินตนาการแล้วข้อมูลนั้นก็มาอยู่บนเว็บไซต์ของหน่วยงานทางด้านนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่วนอีกข่าวหนึ่งเช่นเดียวกันแนวทางเดียวกันเลยนะครับก็คือข้อมูลที่ปรากฏขึ้นมาจากคำพูดความเข้าใจของอดีตผู้บริหารหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากับกรณีของ Quantum cryptography และการสื่อสารเชิงควอนตัมเหมือนกันและก็เข้าใจในลักษณะเดียวกันนั่นก็คือเป็นแนวทางที่นำไปใช้กับการทำธุรกรรมการเงินการธนาคารป้องกันอาชญากรรมคอมพิวเตอร์แบบนั้นซึ่งต้องสรุปกันอีกครั้งนะครับว่าวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมหรือ Quantum Key Distribution QKD เป็นวิทยาการเพื่อการสร้างบุคลากรเพื่อไปสู่อนาคตมีประโยชน์เหมือนกันแต่เป็นกรณีที่จำกัดมากๆเช่นศูนย์ backup ข้อมูลที่มีเงื่อนไขเฉพาะกิจไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานทางด้าน IT ในปัจจุบันทั่วไปได้เลยนะครับกรณีของ Quantum Key Distribution เป็นการส่งกุญแจรหัสลับเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโดยหลักดังนั้นทั้งสองกรณีที่ปรากฏขึ้นกับระดับนโยบายในเมืองไทย IT ควอนตัมปี 2564 เป็นอีกหนึ่งก้าวครับที่เมืองไทยเดินถอยหลัง การตลาดควอนตัมโลก กับรายงาน IT ควอนตัมนั่งเทียน ขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นมุมลบเช่นเดียวกันในสังคมของโลก IT ควอนตัมกับการจัดทำรายงานการตลาดทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นสรุปข่าวทำให้เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันอีกสักโดสหนึ่งนะครับเป็น booster เนื่องจากว่าในหลายปีก่อนหน้านี้ Q-Thai forum เคยจัดทำรายงานตลาดควอนตัมนั่งเทียนแล้วนะครับสรุปออกมาว่าทั่วโลกนั้นมีรายงานขายออกมามากมายทีเดียวโดยเกือบทั้งหมดนั้นเป็นรายงานที่สร้างตัวเลขกันขึ้นมาเองปีนี้เป็นอย่างไรครับไปตามดูกันด้านใน ปีนี้สรุปมาเพียงแค่ข่าวเดียวนะครับสามารถแทนได้ทั้งวงการเลยทีเดียวรายงานการตลาดที่สามารถเนรมิตตัวเลขขึ้นมาได้ดั่งใจนะครับมีขายอยู่มากมายในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วก็เป็นรายงานในราคาระดับแสนสร้างรายงานสารพัดนึกขึ้นมานะครับนึกอะไรออกก็ให้ข้อมูลแบบนั้นมีทริคสำหรับการพิจารณาว่ารายงานเหล่านี้นั่งเทียนขึ้นมาเพราะอะไรกรณีตัวอย่าง Quantum cryptography ไม่เคยมีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นจริงยังอยู่ในวงการการศึกษาและวิจัยเท่านั้นดังนั้นการตลาดที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ตลาดชัดเจนแน่นอนแล้วก็ไปอ้างอิงเอาบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Quantum cryptography มาอยู่ในรายงานด้วยอันนี้ก็เป็น trick ที่สามารถจะพิจารณาได้นะครับและ2ลองดู ทบทวนกับประวัติเก่าดูสิครับ แหล่งนี้ผลิตรายงานนั่งเทียนขึ้นมาก่อนแล้วชัดเจนครับมุมขวาบนตลาด Li-Fi ปี 2016 ถึง 2020 Li-Fi นั่นก็คือเทคโนโลยีลวงครับทั่วโลกปรากฏข่าวเทคโนโลยีลวงทางด้าน Li-Fi ที่จะมาแทน Wi-Fi ใช้ light หรือแสงแทน แสงจากหลอด LED สามารถให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงออกมาได้ โดยใช้แทน Wi-Fi ไปเลยนะครับ เป็นแบบนั้นซึ่งไม่มีอยู่จริง แล้วรายงานนั้นก็หมดอายุไปเรียบร้อยแล้วเห็นได้ไหมครับว่าตรงนี้คือรายงานนั่งเทียนชัดเจนจนถึงปี 2021 ยังไม่เคยปรากฏเลยครับว่ามีสินค้า Li-Fi ออกมาขาย ยังไม่เคยมีมูลค่าการตลาดแม้แต่เพียงแค่ดอลลาร์เดียว ดังนั้นประวัติชัดเจนนะครับว่าเป็นรายงานนั่งเทียนแน่นอน นี่คือหนึ่งในตัวอย่างนะครับ โดยหลักๆแล้วสรุปปีนี้นะครับ IT ควอนตัมทุกสาขาทั้งการสื่อสารและการคำนวณรายงานการตลาดที่พบปี 2564 ขอใช้ตัวเลขว่า 99.99% เป็นรายงาน IT ควอนตัมนั่งเทียน แต่ที่แน่ๆครับบริษัทที่ขายรายงานนั่งเทียนเหล่านี้รวยในอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับบริษัทที่กำลังทำงานวิจัยและพัฒนาทางด้าน IT ควอนตัมโดยตรง ลองดูนะครับ Google IBM ลงทุนเป็นหมื่นๆล้านเหรียญยาวนานมาแล้ว แต่เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถขายสร้างรายได้ได้เลย ยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่ากินทุนอยู่ แต่เจ้าของบริษัทที่สร้างรายงานควอนตัมนั่งเทียนเหล่านี้นั้น เขาไม่มีต้นทุนอยู่เลยนะครับ นอกจากเทียนเล่มเดียว ปิดท้ายหัวข้อสรุปข่าว IT ควอนตัมหัวข้อที่ 2 นะครับ การคาดการณ์เทคโนโลยีนโยบาย รวมถึงการลงทุนที่เกิดขึ้นในวงการ IT ควอนตัมปี 2564 สรุปได้ดังนี้นะครับ Quantum cryptography ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหลังดอย การสร้างคนสร้างวิทยาการเท่านั้นยังไม่มีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นจริง ส่วน Quantum computing อยู่ในระดับเชิงดอยการไต่เขาอยู่นะยังใช้เวลายาวนานที่จะเกิดอุตสาหกรรมขึ้นจริงได้ในอนาคต ส่วนทางด้านนโยบายทั่วโลกหันกลับมาสร้างคนสร้างตำแหน่งงานและสร้างโอกาสนะครับไม่ใช่หลงไหลกันอยู่ที่ภาพลักษณ์ส่วนทางด้านการลงทุนเมื่อต้องการสร้างคนจึงต้องหันหลังกลับไปอยู่กับคำว่า Quantum Workforce หรือสร้างบุคลากรสร้างความถึงพร้อมทางด้านควอนตัมให้ได้ก่อน ทั้งหมดนี้คือปิดท้ายนโยบายโลกตะวันตกยังมั่นคงจีนภาพลักษณ์มั่งคั่งแต่เมืองไทยมั่นใจไหม เจอนโยบายควอนตัมโลกอาจจะร้อนแรงเจอการลงทุนควอนตัมโลกอาจจะหลง เจอนโยบายควอนตัมไทยกลับต้องปลง สังคมไทยคงต้องช่วยเหลือกันเอง